สวัสดีลูกๆชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่วิชาคณิตศาสตร์ สำหรับการเรียนออนไลน์นะครับ ในเรื่องของการหารนะครับ ก็จบไปเมื่อ ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ชั่วโมงนี้ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันครับ ชั่วโมงนี้นะครับจะเป็น หน่วยที่ห้านะครับแบบรูปของจำนวน ลูกสามารถใช้หนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะครับหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ดูประกอบไปได้ได้เลยนะครับ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะครับไม่ใช่หนังสือแบบฝึกหัดนะหนังสือเรียนคณิตศาสตร์จะอยู่ที่ลูกๆอีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นแบบรูปของจำนวนนะครับที่เกิดจากการคูณด้วยจำนวนเดียวกัน นะครับ ลูกดูนะครับ จำนวนแรก จะเป็นยี่สิบห้าแล้วก็ กลายเป็นห้าสิบนะครับ แล้วก็จากห้าสิบกลายเป็นหนึ่งร้อย เป็นไงบ้างครับขั้นแรกต้องดูก่อนว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ ต้องดูก่อนว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงในกรณีนี้เป็นไงบ้างครับ จากยี่สิบห้าไปห้าสิบ ห้าสิบไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยไปสองร้อยแล้วก็สองร้อยไป สี่ร้อย เราเรียกว่าเพิ่มขึ้นนะครับเราเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้น นะครับ คำตอบแรกนะครับเป็นความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นแล้วเพิ่มขึ้นอย่างไรล่ะ นะครับแล้วเพิ่มขึ้นอย่างไร เพิ่มขึ้นอย่างไรครับ ยี่สิบห้าเป็นห้าสิบก็คือคูณด้วย สอง ห้าสิบไปหนึ่งร้อยคูณด้วย สอง หนึ่งร้อยไปสองร้อยก็คูณด้วยสองนะครับ สองร้อยไปสี่ร้อยคูณด้วยสองคูณด้วยสองหมายความว่าอะไรครับ ยี่สิบห้าคูณสองได้เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบห้าคูณสองได้เท่ากับ ห้าสิบใช่ไหมครับ หรือห้าสิบคูณสองได้เท่ากับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณสองได้เท่ากับ สองร้อยใช่ไหมครับ ก็เพิ่มขึ้น นะครับ โดยการคูณจำนวนทางซ้าย อันนี้จำนวนทางซ้าย อันนี้จำนวนทางขวา นะครับ เพิ่มขึ้นโดยการคูณด้วยคูณจำนวนทางซ้ายด้วยสองนั่นเองนะครับ ความหมายที่เขียนเอาไว้นะครับ แล้วก็สองร้อยคูณด้วยสองคูณจำนวนทางซ้ายด้วยสองจะได้เท่ากับจำนวนทางขวา สองร้อยคูณด้วยสองจะได้เท่ากับสี่ร้อยนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างถัดไป สามสิบครับ เก้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ แปดร้อยสิบ หาความสัมพันธ์ของจำนวนที่อยู่ติดกันครับ สามร้อย โทษครับ สามสิบ คูณด้วยสาม ได้เก้าสิบ เก้าสิบ คูณด้วยสาม ได้สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ คูณด้วยสาม ได้ แปดร้อยสิบ แปดร้อยสิบ คูณด้วยสาม ได้เท่าไหร่ นะครับ อ่า แปดร้อยสิบ คูณด้วยสาม ก็จะได้ สองพันสี่ร้อยสามสิบ วันนี้ก็จะได้ สองพันสี่ร้อย สามสิบ นั่นเองนะครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบ นั่นเอง เติมได้นะครับ เป็นไงบ้างครับ อ่า นี่เป็นการเพิ่มนะครับ เป็นแบบรูปนะครับ ของจำนวนนะครับ ลูกดูตรงนี้นะครับ มีความสัมพันธ์ แบบเพิ่มขึ้นโดยการคูณจำนวนทางซ้าย ด้วยสามนะครับ ข้อที่แล้วนะครับ ความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นโดยการคูณทางจำนวนทางซ้าย ด้วยสองใช่ไหมครับ แต่นี้คูณด้วยสามนั่นเอง นะครับ คำถามคือ เรารู้แหละ ว่า เป็นความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้น แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเพิ่มขึ้นแบบไหนใช่ไหมครับ คำถามนะครับ รู้ว่ามันเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้น แต่เราจะรู้ได้ไงว่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเพิ่มขึ้น แบบไหนนะครับ ลูกดูนะครับ จาก สามสิบ เป็น เก้าสิบ จาก เก้าสิบ เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อ่าก็จะเพิ่มขึ้นโดยการนำสามสิบคูณด้วย สาม ก็จะได้เก้าสิบนะครับ เก้าสิบคูณด้วย สาม ก็จะได้สองร้อยเจ็ดสิบนะครับเพราะฉะนั้น สูตรคูณสำหรับลูกป สี่ นะครับยังมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับ ลูกต้องแม่นในสูตรคูณนะครับ แล้วก็สามารถ ใช้ได้อย่างทันทีทันใดนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดนะครับจะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าให้ลูกดูในหนังสือแบบฝึกหัด นะครับให้ลูกดูในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่แปดสิบสี่ กับหน้าที่แปดสิบห้า เดี๋ยวมาดูแนววิธีการทำนะครับ หน้าที่แปดสิบสี่นะครับ แบบรูปของจำนวนที่เกิดจากการ คูณ นะครับ ที่เกิดจากการคูณ ด้วยจำนวนเดียวกัน ข้อที่หนึ่งบอกความสัมพันธ์ของแบบรูปของจำนวนที่กำหนดให้ครับ สาม สิบสอง สี่สิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เจ็ดร้อยหกสิบแปดหมายถึงเพิ่มหรือลดครับ อ่าเพิ่มขึ้นนะครับ โดย โดยอะไรครับ เพิ่มขึ้น สาม แล้วก็สิบสอง สามไปสิบสอง สิบสองไปสี่สิบแปด คูณด้วย คูณด้วย สี่อ่าคูณด้วยสี่นะครับ สามคูณด้วยสี่ก็ได้เท่ากับสิบสอง สิบสองคูณด้วยสี่ก็ได้เท่ากับสี่สิบแปด นะครับ โดย คูณ จำนวนทางซ้าย ด้วย สาม โดยคูณจำนวนทางซ้ายด้วยสาม อันนี้แนวของข้อที่หนึ่งใหญ่นะครับ ข้อต่อไปก็ลูกดูนะครับ เพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ เจ็ดไปสามสิบห้า สามสิบห้าไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคูณด้วยอะไรครับ ลูกก็เขียนนะครับ แบบรูปของจำนวนมีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นโดยการคูณจำนวนทางซ้ายด้วย ห้า ใช่ไหมครับ เดี๋ยวดู หน้าถัดไปนะครับ ข้อสองใหญ่นะครับเติมตัวเลขแสดงลงใน รูปแม่ไก่นะครับ พร้อมทั้งบอกความสัมพันธ์ของแบบรูป ข้อนี้ครับ จากเก้าไปสิบแปด เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับสิบแปดไปสามสิบหก อันนี้เก้าคูณด้วยอะไรนะ อ่าคูณด้วยสองนะครับ สิบแปดก็ คูณด้วยสองนะครับ สามสิบหกก็ คูณด้วยสอง แบบรูปของจำนวนมีความสัมพันธ์แบบ เพิ่มขึ้น โดยจำนวน ทางซ้าย คูณด้วย สองนะครับข้อนี้ สามสิบหกคูณสองได้เท่าไหร่ครับ สอง หก สิบสองทดหนึ่ง สอง สาม หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เติมลงไปในแม่ไก่ด้วย เจ็ดสิบสองคูณด้วยสอง คูณได้เท่าไหร่ครับสอง สอง สี่ สอง เจ็ด เท่าไหร่สอง เจ็ด สอง เจ็ด สิบสี่ อ่าเสร็จแล้วครับข้อที่หนึ่งครับ อ่าทำเสร็จแล้วนะครับถ่ายรูปชัดๆมาส่งครูด้วยนะครับใน ไลน์ หรือว่าใน Facebook ก็ได้ครับเดี๋ยวครูตรวจให้นะครับแล้วก็ส่งในส่วนตัวของลูกไปนะครับ ถ้าสงสัยหรือว่าติดขัดตรงไหน ไลน์มาถามหรือว่า Facebook มาถามได้ส่วนตัวได้ตลอดเวลาเลยครับ สำหรับ วิชาคณิตศาสตร์ก็เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ลูกๆโชคดีปลอดภัยจากโควิดครับสวัสดีครับ